สวัสดีน้องชายที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิม Tei CH หล่อเท่หล่อมากๆนะครับมาวันนี้นี่ครับพี่มีงบทั้งหมด หนึ่งร้อย เอ็ม หรือว่า หนึ่งร้อย ล้านเพชรนะครับเราจะมาตามล่าหา huge ที่เป็น shiny นะครับเอามาในทีมเราให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมก็จะถามพี่เต้ยทีมพี่ยังไม่ตึงอีกเหรอมันก็ตึงนั่นแหละครับแต่ว่าพี่จะต้องเอาตัวออกสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวเชฟโอ้โหแต่แบบมันมีสามรูเลยอ่ะพี่อยากแจกฮิวบ้างเลยสักตัวหนึ่งเนี่ยที่มีสามรูอ่ะใครอยากให้พี่แจกบ้างเอางี้ดีกว่าถ้าคลิปนี้นะครับทุกคนกดไลค์จนถึงประมาณสักสามร้อยเก้าสิบเก้าไลค์ขึ้นไปเนี่ยพี่จะแจกคิวที่มีสามรูขึ้นไปนะครับหนึ่งตัวอาจจะเป็นเนี่ยตัวพวกนี้ที่พี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอาจจะแจกสักตัวหนึ่งนะครับเอออยากได้กันไหมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามงั้นก็ไปดูเลยดีกว่าว่าคลิปนี้หนึ่งร้อยล้านพี่จะได้ huge shiny กี่ตัวแล้วได้ตัวอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับน้องชาย let's go Nemo Shop บริการจำหน่ายแบบ Pet Simulator 99 และยังมีบริการจำหน่ายตัวละคร Tower Defense ไม่พอมีบริการไก่ตัดผลตื่นด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับน้องชายมาครับก็ขออนุญาตไป trade พาซ่าดีกว่าว่าเราจะได้ huge shiny กี่ตัวนะครับแต่ว่ามันมีไอเขาเรียกว่า trade terminal มาก็ดีนะมาหาตัวง่ายดีไปไป pro trade กันดีกว่าคือในคลิปนี้ผมตั้งเป้าหมายหลักๆเลยนะก็คือผมอยากจะได้สักสามตัวตัวละ สามสิบ เอ็ม อะไรทำนองเนี้ยแต่ถ้ามีตัวหนึ่งอยู่ที่ผมชอบถ้ามันใช้งบเยอะก็อาจจะได้แค่ตัวเดียวนะเพราะผมอยากจะเอาไปยัด clan ด้วยเพราะว่าตอนนี้ clan ผม ห้าสิบสี่ เอ็ม มันค้างแบบนี้มานานมากแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คืออัพขั้นต่อไปเนี่ยมันประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านนะครับอ่ะเดี๋ยวผมช่วยเลยดีกว่าถ้าคนใน clan นะครับดูคลิปอยู่คลิปนี้พี่ขอลงไปแล้วแบบ clan เราแบบเพชรตันเลยได้ปะแบบเพชรแบบอัพจนขั้นสุดท้าย หนึ่งร้อยห้า เอ็ม ได้ไหมช่วยกันหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่จะช่วย donate นะครับอีก ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับช่วย clan หน่อยครับเดี๋ยวหาว่าไม่ช่วยนะครับเอาไปเดี๋ยว ร้อย เอ็ม พอดีนะปั๊บเนี่ยครับเดี๋ยว ร้อย เอ็ม พอดีนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเก้าล้านนะครับก็เนี่ยทุกคนเหลือยี่สิบเก้าล้านนะครับเราก็น่าจะได้แล้วนะสำหรับ clan level ถัดไปเลเวลสุดท้ายนะครับ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม ถ้าช่วยกันเนี่ย clan เรามีทั้งหมดสี่สิบสองคนนะครับช่วยกันคนละ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยหลังจากเนี้ยช่วยกันแค่คนละ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยขอ หนึ่ง เอ็ม ได้ไหมสดๆเลยอย่าห่วงเพชรเลยนะเอาพี่พี่คุยกับลูก clan เลยในคลิปนะอย่าห่วงเพชรนะครับขอคนละหนึ่งล้านนะครับเออช่วยกันหรือไม่คนละ ห้าแสน หกแสน ก็ได้นะครับคลิปนี้ลงไปขอแบบอัพ clan หน่อยเพราะว่า clan เรามันช้าเกินไปแล้วนะครับเพราะผมจะเอาคนเข้ามาใน clan ด้วยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มคัดคนแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมเตะไปสี่คนแล้วนะครับเดี๋ยวจะเตะเรื่อยๆเพราะว่าผมจะเอาคนที่เขาแบบเล่นจริงจังเล่นบ่อยๆนะครับ clan เราจะได้ไปไกลๆนะครับแบบหมายถึงแบบอยากติด top อะแบบทักครั้งนึงอะเออผมไม่ได้สร้าง clan เพื่อแบบว่าอยู่กับแบบคนที่แบบรู้จักไงสำหรับ clan นี้นะครับเป็นการสร้าง clan แบบตึงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้า clan ที่แบบผมสร้างเพื่อที่จะแบบเอาคนรู้จักมารวมเนี่ยอันนั้นยังไม่ได้สร้างแต่คิดว่าจะสร้างแหละคงจะเป็นรหัสรองรหัสอะไรแบบเนี้ยนะครับโอเคเพราะรหัสนี้มันเป็นรหัสที่แบบต้องตึงไง clan ต้องตึงเอออย่างแรกนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าพี่เต้ยจะจริงจังกับเกมทำไมก็มันมีผมมีสองรหัสไงรหัสนี้จริงจังอีกรหัสหนึ่งแบบชิวๆนะครับเข้าใจพี่ด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะเริ่มหาเลยดีกว่าพูดเยอะเกินแล้วข้าวสามนาทีไม่ได้หาเลยตัวนี้นะครับ shiny อุ้ยมี royalty ด้วยอาแลบอยู่ที่ยี่สิบหกล้านนะครับแต่มี royalty royalty ผมว่าประมาณสามล้านแหละยี่สิบเก้าผมว่าแพงไปตัวนี้ไม่เอานะครับเฮ้ยราคาถูกว่ะตัวนี้ สิบสาม เอ็ม โหแต่ว่าชามชามนี้ได้อยู่นะแต่แบบช่องเดียวเองอะยังก่อนผมไม่ได้ชอบกอบลินด้วยแต่ถ้าราคาเนี้ยโอเคแต่ว่าอยากได้สองช่องนะครับถ้าเจออย่างเงี้ยผมเอานะแต่ว่ามันช่องเดียวตัวนี้คืออยากได้มากจริงๆถ้ามันลดลงหน่อยเนี่ยผมน่าจะเอาเลยแต่น่าจะไม่มีทางลดแล้วเพราะว่าตัวธรรมดามันก็ หกสิบ เจ็ดสิบ M อะ shiny มันจะไปเหลืออะไรอะใช่ไหมอ่ะติ๊กไปที่ shiny นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยอยากได้ตัวไหนก็เลือกได้เลยครับตรงนี้เอ้ยได้นะตรงนี้โอ้โหหาไม่เจอผมจะกดสักสามรอบแล้วกันรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับหมุนหมุนปรึบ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 หมุนนานจังวะเฮ้ยผมจะแก้ยังไงนะหมุนนานขนาดนี้โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการตัวนี้ก็อุ้ยสิบสี่ใช่เหรอสิบสี่ M เองเหรอมั่วปะเนี่ยอ๋อไม่มีอันนี้ก็อยากได้นะมีปะอุ้ยมีว่ะไปดูดิ สี่สิบสี่ M ผมว่ามันโอเคอยู่นะไม่ได้แย่เลย สี่สิบสี่ M เนี่ยมุมมองพี่อ่ะใช่ป่าวะเออได้อยู่ได้อยู่ สี่สิบสี่ M ได้อยู่นะแต่ผมจะลองต่อดูว่าเราจะต่อได้เยอะแค่ไหนนะครับมันจะตั้งเกินแรปหรือเปล่านั่นแหละคือประเด็นโอ้โห ร้อย M เออมันก็คงจะประมาณนี้แหละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีแค่สี่สิบหกตัวในเกมนะครับในภาคเนี้ยโห ร้อย M เลยเหรอแม่งเท่ากับอันเนี้ยซื้อไปแล้วหายเลยผมยังไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นนะก็เลยคิดว่าน่าจะยังดีกว่านะครับเออแล้วถ้าคลิปนี้ลงไปเนี่ยคลิปหน้าผมน่าจะเตรียมงบไปสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย M นะในการหา Huge Rainbow เพราะว่า Huge Rainbow เนี่ยมันจะมันจะแบบแพงกว่าเพราะมันสวยด้วยแหละนะครับแต่ว่าคลิปนี้เอา shiny ก่อนนะครับเอาใช้งานก่อนละกันนะครับเพราะว่าผมชอบ shiny ด้วยส่วนส่วนตัวนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงสิบสามตัววันนี้สิบเก้าตัว เจ็ดสิบเจ็ด M จริงเหรอ เจ็ดสิบเจ็ด M อยากเห็นอะสวยปะเฮ้ยมีด้วยไปดูดิถ้าสวยเนี่ยแล้วราคาดีอาจจะเอานะครับแต่ถ้าราคามันแบบว่าไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะไม่เอานะครับมาเลยครับโอ้โห สองร้อยกว่าล้านเออมันเหมือนมันจะแล้วมันจะต่ำไปนะผมว่าต่ำจัดเดี๋ยวดูนี้ดิวันนี้ก็ร้อยวันนี้เท่มากเลยอ่ะโอ้แต่ชาไม่ work ว่ะอย่างเงี้ยไปเราไปหาตัวอื่นกันต่อดีกว่านะครับเฮ้ยข้างบน golden shiny โอ้โหร้อย M ไปกลับกลับกลับเออบางทีมันเกินแล้ว shiny เนี่ยมันเป็นแบบราคามันเกินแล้วเกือบเกือบจะทุกตัวเลยนะครับพี่หาก่อนอยากได้ตัวแล้วไม่เกิน ยี่สิบ M เลยประเด็นหลักๆนะลองดูตัวนี้ก็อยากได้คือผมอยากได้ตัว rare สักตัวหนึ่งไงประเด็นอะถ้าได้มีถ้ามีโอกาสได้จับนะอืมลองมาดูเจลลี่ไหม สามสิบเก้า M หรอมีปะผมกดสักสามรอบอ่าน่าจะไม่มีตัวนี้มีไหมไม่มีเหมือนกันตัวไฟไหมลองเราลองตัวไฟหน่อยไหมเอาปะเฮ้ยมีอยู่ตัวไฟนี้ผมชอบอยู่นะแต่ราคาเนี่ยผมจะได้สักประมาณแบบไม่เกินแบบ ยี่สิบ M นะครับที่คิดไว้เท่าไหร่เท่าไหร่ สี่สิบ M โอ้โหราคามันแบบโอเวอร์มากอะครับทุกคนอันนี้ ยี่สิบ M นะผมอยากได้ สี่สิบ M เลยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะตามล่าหาตัวนี้สักประมาณห้านาทีแล้วกันนะครับมาหากันยาวๆคือราคาที่ผมต้องการเนี่ยคือประมาณ ยี่สิบ M นะครับน่าจะไปต่อได้อยู่นะครับ ยี่สิบ M เพราะว่าอย่างที่บอกครับเราจะซื้ออะไรอ่ะเราต้องมีราคาที่เราตั้งไว้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าโหมีแค่ตัวเดียวผมว่ามันถูกไปป่ะ ยี่สิบ M ทุกคน shiny ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยว่ะเล่นน้อยมากโอ้ตัวนี้ห้าสิบสองล้านหรอไปดูดิเอาไว้แอคคนดูหน่อยว่าแบบเออมีตัวใหม่ shiny อ่ะแต่ราคามันก็ตกเรื่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นตัวฮิวที่สามารถหาได้เรื่อยๆตอนนี้เอามาเดี๋ยวมันก็ตกครับเราเล่นตัวเก่าๆน่าจะดีกว่าแต่ดูราคาก่อนละกัน ห้าสิบสอง M ผมว่ามันมันน่าจะเกินอ่ะใช่ผมป่ะอุ้ยโอ้แต่มันแพงว่ะทุกคนแม่งถ้าถ้าตีเป็นเงินน่าจะเป็นพันเลยอะหลายพันด้วยนะตัวเนี้ยคิดแป๊บโอ้เป็นพันเลยว่ะยังก่อนแล้วกันแต่ราคามันจะลงเรื่อยๆใช่ผมดิน่าจะตกที่ ยี่สิบห้า สามสิบ เลยอนาคตอะเฮ้ยเราผ่านมาหลายนาทีแล้วนะผมยังไม่ได้ตัว shiny สักตัวเลยอ่ะผมตั้งเป้าหมายแล้วเราจะเอาตัวนี้ให้ให้เราจะหาสักตัวหนึ่งให้ให้ได้เลยดีกว่ามาตัวนี้ผมก็ชอบนะ ยี่สิบสาม M ไปดูไหมมีปะมีด้วยปะอย่าเกินเด้อมันชอบตั้งเกินอะคือกลัวขายไม่คุ้มเหรอวะจริงๆผมเจอคนตั้ง shiny เกินเกือบทุกคนเลยนะโอ้โห Santa Rainbow ว่ะอยากจะบอกว่าผมก็มีนี่ครับ สี่สิบ M อีกแล้วโอ้ my god เป็นพันเลยเนี่ย สี่สิบ M เนี่ยไม่ไหวเหรอแต่ว่ามันมีน้อยด้วยเนาะเพราะ สิบห้า ตัวเนี่ยผมได้ตัวนี้มาประมาณตัวนี้มีสองร้อยสี่สิบสองตัวตัวเนี้ยผมได้มาตอนนั้นอ่ะมันมันเป็นมันเป็นเพชรใช่ไหมประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ครับตกเพชรละมันไม่ได้ rate เท่าตอนเนี้ยเออแต่ผมว่ารู้สึกว่ามันน่าจะยังแพงไปอยู่นะแพงไปแต่ว่าเข้าใจว่าเออว่าคนมันมีน้อยแต่เองก็แพงไปอ่ะเพื่อนฮะ titanic shiny เลยเหรอวะอันนี้สุดอันนี้สุดสุดอยู่อ่ะเนี่ยโคตรสุดโหราคา สามร้อย เอ็ม เลยว่ะอ๋อ rainbow shiny โหตึงนะตัวเนี้ยแต่ไม่มีงบว่ะอยากได้อะแต่ว่าเราตั้งไว้ว่าเราจะหา shiny นะครับ หกร้อย เอ็ม เฮ้ยตัวนี้โอเคอยู่นะทุกคนทุกคนโอเคปะมันแถมมันได้บอกไว้นะว่ามีกี่ตัวตัวนี้น่าสนใจอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิดมันมาจากเอ่อมันมาจากเอกฟองนี้หรือเปล่าไอ ฟองที่มันบินได้อะอ่าใช่งั้นผมซื้อนะครับฟองนี้ถือว่าพี่น่าจะเอานะครับฟองนี้ตัวนี้ผมน่าจะเอาน่าจะเล่นงั้นเราจัดเลยดีกว่าตัวนี้มีสองลูกด้วยนะครับไปได้แล้วครับผมหนึ่งตัวมาเดี๋ยวเรามาใส่ดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ปั๊บโอ้โหมาแล้วครับสวยไหมสวยอยู่นะแต่แบบตัวด้วยความที่มันเป็นตัวสีขาวเนาะแล้วเป็นประกายเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เวอร์แต่ว่าก็สวยตัวนี้ผมก็มีเนี่ย ห้าสิบหก เอ็ม เลยเหรอโอ้ตัวที่ห้าสิบห้าขายกลเหล็กกันทำไมวะเนี่ย <laughs> เออชอบอะขายกลเหล็กกันเดินดูไปเลยอุ้ย สามสิบ เอ็ม มันขายเกินแรปกันไปมากเลยนะผมมันเกินแรปกันจริงๆอะทุกคนถ้าตัวนี้สักยี่สิบอะเออยี่สิบประมาณนี้กำลังโอเคอะเฮ้ยอ๋อนี่เพกาซัสธรรมดาเก้าตัวใหญ่แม่งผมเห็นนะตอนนี้เอาตรงๆเลยไหมสามสิบ up โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตามล่าหา shiny ยี่สิบ เอ็ม หนึ่งตัวนะครับโอเคจะดูว่าเราจะหาได้หรือเปล่า ยี่สิบ เอ็ม สักตัวเพื่อนแต่ว่าต้องเป็นตัวที่ผมชอบด้วยนะครับผมอยากจะเก็บตัวเนี้ยมีปะผมไม่มีด้วยจิ้มมั่วๆไม่ได้ครับต้องเลือกอืมโหเป็นร้อย เอ็ม เลยวะแต่ละตัว shiny มันเวอร์จังวะขอเลื่อนลงไปข้างล่างๆก่อนนะครับอันนี้อยากได้มากอ่ะมันก็จะวนกลับไปที่เซิร์ฟเดิมเชื่อผมไหม สี่สิบ เอ็ม นี่ไงครับ สี่สิบ เอ็ม ไอ้ตัวนี้ ยี่สิบสอง เอ็ม ว่ะแต่ว่าชามไม่สวยตัวเนี้ยน่าเล่นมากเลยนะตัวเนี้ยแบบหมายถึงแบบว่าน่าซื้ออ่ะแต่ด้วยความที่มันมีเยอะครับมีเยอะดูดิหกร้อยสามสิบห้า exit นะก็คือมีทั้งหมดหกร้อยสามสิบห้าตัวนะครับผมว่าถ้าลดลงมาเหลือสัก สิบเจ็ด เอ็ม อ่ะผมน่าจะเอานะครับโอ้แต่แม่งตอนนี้ไม่น่าเอาเท่าไหร่เฮ้ยอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าตัวยี่สิบหกแต่ว่ามันมีเรื่อยๆได้นะตัวเนี้ยเพราะว่ามันยังหาได้เรื่อยๆอยู่ตัวใหม่ผมจะไม่เล่นแล้วกันนะครับผมจะมองถึงการไกลโดยที่ว่าเราสามารถกินกำไรได้ในอนาคตที่แบบเออมันคืออุ้ยเนี่ย ยี่สิบห้า เอ็ม เองนะถูกมากอันนี้ขายเท่าไหร่สามสิบเอ็ดเอาเถอะไหนอันนี้ ยี่สิบห้า เอ็ม นี่คือถูกมากนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันมีแค่ช่องเดียวเพราะว่าเพิ่งได้นะครับเออตัวเมื่อกี้อาจจะเวลเยอะหรือเปล่าไม่ชัวร์ สิบห้า เอ็ม ผมไม่ชัวร์ชามไม่สวยเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะหาตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเราเรื่อยๆครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะผมคือคนดูชอบอะคลิปแบบหาฮิวอะไรเงี้ยอาจจะนานนิดนึงนะครับผมก็หาเรื่อยๆอยากหาตัวที่มันถูกใจตัวนี้ผมก็ชอบนะฮะมีแค่ยี่สิบห้าตัวแรปมั่วครับบางทีแรปมันอาจจะมั่วครับก็คือแบบค่ากลางบางทีมั่วตัวนี้ก็อยากได้อยู่มีปะเฮ้ยไม่มีไม่เป็นไรไม่เอามีป่ะตัวนี้ไม่มีอยู่ไปดูดิขอแบบไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม อ่ะเพื่อนเอาจริงเลย <laughs> ไม่อยากให้มันเกิน ยี่สิบ เอ็ม ครับเพราะว่ามันแพงเกินนะครับมาแล้วปุ๊บโอ้ตัวนี้ เจ็ดสิบ เอ็ม อ่ะโอ้ สามสิบ เอ็ม เลยเหรอเวลหนึ่งด้วยเราวนกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ยอันนี้ก็ สามสิบ เอ็ม แต่แม่งผมว่ามันแพงไปอะครับทุกคน ยผมอยากได้แบบไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม นะครับเราตั้งไว้แล้วผมจะหา shiny ที่ไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม อีกสักสองตัวนะครับผมหาเลยดีกว่ามันเกินทุกตัวเลยว่ะผู้ปิดก็คือผมอยากได้ตัวที่มันชอบด้วยยิ่งชอบแล้วมันก็แพงไปอีกเนาะทุกคนอาจจะเกินได้แค่ยี่สิบห้าละกันนะครับได้แค่ยี่สิบห้าแล้วกันนะเกินเยอะเลยจะหมดอยู่แล้วทุกคนดูดิลาวา shiny หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านเวอร์จัดโคตรเวอร์แต่ละตัวเออตัวนี้มีพันกว่าตัวเลยเหรอน่าสนใจนะอากูนี่มาร์ชเมโลโอ้ย ยี่สิบ เอ็ม ว่ะแต่แม่งเกินแล้วไปเยอะผมลองต่อดูไหมทุกคนโอ้เกินแล้วไปเยอะผมจะลองต่อเดี๋ยวสักสิบเจ็ดนะครับถ้าได้สิบเจ็ดโอเคอยู่นะลองต่อดูอากูนี่สิบเจ็ดอืมลองต่อ shiny แคนสิบเจ็ดหรือเปล่าได้ไหมแต่เวลผมไปสิบสองเออน่าสนใจว่ะถ้าได้ก็โอเคนะสิบเจ็ดอ่ะให้เกินแล้วไปเลยก็ได้ครับอืมไปจบเราต่อได้นะ สิบเจ็ด เอ็ม โอเคอยู่ครับตัวนี้ไม่ได้แย่มากโอเคเราได้มาสองตัวนะครับตัวนี้ก็สามสิบสองกับสิบเจ็ดก็ประมาณ สี่สิบเก้า เอ็ม แล้วนะที่เราเสียไปไวมากไวเหมือนโกหกแต่ด้วยความที่ตัวนี้มันมีเยอะนะครับมันมีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนะครับผมก็จะเอาแค่ต่อได้ก็โอเคอุ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่ของผมมันอีกตัวหนึ่งอ๋อผมมีสองตัวนี่คือตัวที่เราได้ป่ะตัวนี้อ่านี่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 ตัวนี้นะครับเป็นไงวิ่งวับป่ะนี่ใช้นี่ครับป่ะเดี๋ยวเราจะหาตัวต่อไปนะครับตอนนี้ผมจะเหลือสักประมาณ ยี่สิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม แล้วกันนะครับมาตัวต่อไปผมจะจัดหนักจัดเต็มดีกว่ามาทุกคนมาดูกันซิว่าผมจะได้ตัวอะไรนะจ๊ะจัดหนักจัดเต็มหรอวะเต้ยดูก่อนนะผมจะเอาตัวอะไรอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันนะครับหาก่อนผมอยากได้งบไม่พอว่ะ อยากได้สองตัวเนี้ยเอาเอาผมดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เอาฟักทองแล้วกันสามรอบอ่าไม่ได้มีปะมันมีด้วยไปดูปะจะบอกว่าแม่งเกินแล็บชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงมันก็เกิน เก้าสิบหก เอ็ม นี่ไงเกินจริงๆด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปเอาฟักทองใช้นี่ดีกว่านะครับอยากได้มานานแล้วมันเป็นตัวคลาสสิกดีครับผมชอบนะตัวแบบคลาสสิกที่แบบว่ามันมันอะไรเนี้ยมันมันเอ้าเฮ้ยคลาสสิกฮัลโหลเอาเอามันเป็นตัวที่มีคนคนมีเยอะแล้วมันเป็นตัวเก่าที่ผมเห็นแล้วแบบผมชอบนะครับ สิบเอ็ด เอ็ม เองเหรอเอาดิจริงปะเนี่ยไปดูไปดูจริงป่าวะจะลองดูว่าถ้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เอ็ม จริงๆนะผมซื้อเลยเออซื้อแล้วก็จบคลิปเลยถ้ามันจริงๆนะสิบเอ็ดอ่ะผมว่าสิบสามไปสิบห้าครับโหเวลหนึ่งด้วย เฮ้ยกลับมาเซิร์ฟเดิมเลยอ่ะผมจะลองเราลองต่อตัวนี้ดีไหมเนี่ยผมจะได้ใส่บอกโอ้แต่ชามไม่สวยเลยว่ะโอ้ยผมจะเอาตัวนี้ออกไปครับเพราะว่าผมจะเล่นใช้นี่ละเพราะว่าผมจะปล่อยตัวนี้ออกครับตัวหนึ่งมันประมาณ สิบเก้า เอ็ม หรอน่าจะหมดแล้วแหละเซิร์ฟนี้ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ใช้นี่ สามสิบเก้า เอ็ม เลยเหรอตอนนี้ก็โหมันเกินแล้วไปเยอะเลยว่ะดูดิอันนี้เราเห็นแค่ยี่สิบเองนะตัวเนี้ยอันนี้ขายยี่สิบห้าเนี่ยวิธีการที่เราจะดูราคาต้องเดินบ่อยๆครับอุ้ยดู titanic ดีเท่าไหร่หกร้อยกว่าล้านโอ้คาปิบาร่าชามแบบอะไรเนี่ยขาย หกร้อย เอ็ม เลยเหรออุ้ยนี่ ห้าร้อยห้าสิบ เอ็ม เองโอ้แต่ชามแม่งคือแบบรัวจัดเออคนนี้เขาตึงดีว่ะแต่ดูค่าแรปเราสิเราแรปเท่าไหร่แล้วปั๊บโหผมอยู่ล่างๆเลยว่ะ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำทีมเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาหาต่อเลยดีกว่าหาตัวเล่นกันผมชอบตัวเนี้ยไม่มีหรอตัวนี้อะไล่หาเฮ้ยตัวนี้มีว่ะยี่สิบเอ็ดเพกาซัสไนฟอร์เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วไม่เกินยี่สิบสี่ได้ป่ะเออไม่เกินยี่สิบสี่ได้ไหมเก้าสิบไม่อยากโอ้โห โอ้โห ไอ้นี้เองกะแบบขายแล้วอยู่ยาวเลยอ่ะอันนี้สามห้าไม่ไหวจริงๆครับตัวนี้มีเยอะปะสองร้อยกว่ายังไม่ไหวอะครับมันแรปมันเท่าไหร่แรปมันก็สามสิบเอ็ดแต่เขาขายสามห้าลองต่อไหมเออแต่ผมมีแล้วผมอยากได้ซ้ำว่ะอันนี้มีตัว shiny ไม่มีจริงๆการหา shiny อ่ะมันหาเอ้ยตัวนี้ยี่สิบห้า M โหแต่มันโหใส่ชามไปแล้วถ้าไม่ใส่อ่ะผมผมอาจจะซื้อนะเออแต่มันใส่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว golden เหรอโห golden shiny อ่ะเดี๋ยวเราจะเราจะลองหาแบบ basic เลยนะครับคือผมจะบล็อกคนในเซิร์ฟสักคนหนึ่งสุ่มๆแล้วค่อยไป un ปลดล็อกได้นะครับอ่ะแล้วเราก็ไปเซิร์ฟโปรกดอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆได้ครับมันมีวิธีการหาแบบหลายรูปแบบนะแล้วแต่คนจะชอบหาผมชอบหาแบบเมื่อก่อนมากกว่าแบบบล็อกคนแล้วก็หานะครับบางทีเราใช้ไอ้ตู้ terminal เนี่ยหาเนี่ยมันจะแบบเจอของแพงซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าของถูกเขาหาเขาก็ซื้อกันไปหมดแล้วนะครับเนี่ยผมว้ามาเจอผมเจออะไรบ้างเนี่ยเราจะหาตัว shiny อย่างเดียวนะครับทุกคนผมสนใจอยู่ตัวหนึ่งว่ะตัวนี้ครับสตรอเบอรี่ผมจะลองต่อดูนะเหลือยี่สิบนะครับผมยี่สิบถ้าได้ผมเอาเลยยี่สิบนะครับ Y R U ยี่สิบอ่ะเขียนยังไงวะ store H T I W อย่าแท็กเออมันจะเอาปะวะลดลดหน่อยเพื่อน สาม M เอง please เพื่อนมันรวยวะถ้ามันรวยมันน่าจะไม่เอาหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยดีกว่านะครับโอ้เราหามาจากครึ่งชั่วโมงนะครับไม่รู้ว่าคลิปตัดไปเนี่ยจะเหลือกี่นาทีนะทุกคนก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับคลิปนี้ขอสักสามร้อยเก้าสิบเก้าไลค์เดี๋ยวกลับมาทำคลิปแบบนี้อีกนะหาตัว rainbow ต่อนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ Chain Breaker นี่ว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำลายกล่องแรงขึ้นโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันต่อเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับเป็นผมจะเจอตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็น เอ็ม สิบ นะครับผมจะ unlock ตัวนี้ดูนะครับแล้วผมจะลองต่อดูผมอยากได้แบบไม่เกินสามสิบห้านะครับตัวนี้ผมได้มาประมาณสิบ สิบห้า M นะใช่ป่าวะเออผมจะลองเอาตัวเนี้ยบวกกับ ยี่สิบ M ไปนะครับถ้าได้ก็ก็โอเคนะผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ซีเรียสมากมาเราจะเขาจะเอาไหมเห็นรับมารับหรือเปล่าเราจะเอา เอ็ม สิบ shiny ครับรับไหมเหมือนจะไม่อยู่อีกแล้วหรอ เอ เอฟ เค โอ้โหคือเราหามาสักพักแล้วนะครับตอนนี้คลิปก็ผมอัดไปครึ่งชั่วโมงแล้วผมนั่งตามหาอย่างเต็มที่ก็เจออย่างร้านนี้มันก็โอเคแหละแต่ว่าเวลมันหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลมันแบบ <laughs> เวลมันหนึ่งอ่ะโอเคผมก็คลิปนี้นะครับ ร้อย เอ็ม เราหมดไป สี่สิบเก้า เอ็ม นะครับผมได้ไปทั้งหมดประมาณสองตัวนะครับก็จะมีเพกาซัสเป็นเอกที่มาจากคริสต์มาสนะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นอากูนี่สีชมพูนะครับ shiny ก็ตัวเนี้ยผมมีเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูหนึ่ง สอง สามเยอะเต็มอ่ะเออก็นั่นแหละเอามาใช้ก่อนนะครับประมาณนั้นนะทุกคนก็ใครที่อยากจะให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็สามารถเม้นบอกได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้าน่าจะเป็นการใช้งบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านสองร้อยล้านหาตัว rainbow นะครับโอเคก็สำหรับในวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บไปแล้วครับน้องชายบอกเลยว่าหาอย่างนานหาตัวที่ถูกใจหาอย่างยากนะครับตัว shiny เนี่ยใครที่หาตัวอะไรอยู่ก็อย่าลืมฝากกันเมนด้วยนะครับไปแล้วครับผมน้องชาย see you จุ๊บๆไปแล้วครับน้องชาย